สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพามาดูบรรยากาศยามเช้า นะครับของสามหนุ่มหล่อ เสี่ยนุเสี่ยเวย แล้วก็เสี่ยโก้ นะครับ ว่าบรรยากาศยามเช้าที่เขาทำอะไรกันบ้าง <laughs> มนแคนมาแล้วครับโอ้ยมนแคนมาแล้ว เปิดแดนครับ เปิดแดนให้แล้วเอา นี่คือบรรยากาศนะครับที่หลับที่นอนเราอยู่ตรงนี้ มีพัดลมตัวเดียวเมื่อคืนนอนกัน3คนผมนอนตรงนี้เสี่ยนุนอนตรงกลางแล้วก็เสี่ยโก้นะครับอยู่ฝั่งนู้น ส่วนเสี่ยเวยนะครับก็จะขึ้นไปนอนบนบ้านกับ เจ้าของบ้านนะครับก็คือตุมตาม ลูกน้องของเสี่ยแม็ก เสี่ยเวยนี่ล้างรถแต่เช้านะครับเงาวิ่งเลย ฝั่งของเจ้าของบ้านครับ ตุมตาม เผาขยะ แต่เช้าเลย เราอยู่กลางทุ่งกลางป่านะครับหลังโรงเรียนนี่คือโรงเรียนบ้านหนองตะเสก อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ บ้านจะอยู่หลังเดียวโดดๆ เสี่ยเวยนี่ล้างรถเงาเอี่ยม เงาวิ่งเลย นี่เจ้าออมทรัพย์ของเรา จอดอยู่ตรงนี้ นอนอยู่นี่2-3 วันแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสี่ยโก้นะครับติดลมหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าลื่นแน่นอน ติดลมบ่ไอ้โก้ ติดลมบ่ นี่แหละ ติดดิ <laughs> เสี่ยนุก็ติดอยู่ตรงนี้แหละครับเนื่องจากเจอฝนถล่ม เสี่ยเวย นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม ตื่นมาเปิดเพลงตั้งแต่เช้าๆเลยนะเสี่ยนุ สตาร์ทเครื่องเปิดเพลงสบายใจ เครื่องเสียงราคา 14,000 บาทครับ
ชัยชนะที่ใสสะอาด เริ่มต้นที่ลูกนี้ สมาร์ทบอลจากไฮเออร์ล้างถังทุกครั้งที่ซัก ช่วยขจัดคราบสกปรกสูงสุดถึง 99.9%ดับแชมป์ความสะอาดทั้งถังซักและผ้าด้วยเครื่องซักผ้ารุ่น Self Cleaning จากไฮเออร์
เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ ด้านล่างโล่ง ล้อมรอบไปด้วย ทุ่งนา เช็ดรถแล้วฝั่งนู้น ฝั่งเสี่ยเวิร์ดนี่ล้างรถตั้งแต่เช้าเลยเอาเต้นแล้วครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บที่หลับที่นอนก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ